สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมผลงานภาคภูมิใจของทาง BK ปราจีนบุรี ที่วัดท้าวอู่ทองกันค่ะ
วัดท้าวอู่ทองสร้างขึ้นโดยราษฎรที่อพยพหนีโรคอหิวามาจากเมืองอู่ทอง โดยใช้เงินที่ได้รับพระราชทานจากพระเจ้าอู่ทองมาสร้างค่ะ
หลังคาลอนสเปน ความหนา 0.40 มิล สีขาว หน้าจั่วลอนผนังความหนา 0.40 มิล สีขาว
เสาลอน 260 ความหนา 0.35 มิล ลายไม้อ่อน
ฝ้าลอน 333 ความหนา 0.35 มิล ลายไม้อ่อน ฐานลอน 260 ความหนา 0.35 มิล ลายไม้อ่อน ลอนที่ใช้ติดตั้งวัดท้าวอู่ทอง ลอนสเปน ลอน 260 ลอน 333 ลอนฝ้า พาเนริบ
ทางวัดได้มีการใช้ครอบตามแบบต่างๆ อีกมากมาย เช่น ครอบมุมเสา ครอบผนัง ฝ้า เป็นต้น
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ B.K.Metal Sheet สาขาปราจีนบุรีค่ะ